วันนี้ผมก็จะพามาวิ่งที่สวนสาธารณะใต้สะพานภูมิพลนะครับพามาดูทางเข้าของที่สวนกันเลยทีเดียวอันนี้เราวิ่งเหมือนเราจะขึ้นจาญจนาพิเศษแต่เราไม่ต้องขึ้นครับสวนอยู่ขวามือเราเลี้ยวขวารอเข้าได้เลยครับเลี้ยวขวาเข้าไปเลยเนี่ครับ การปรับปรุงภูมิทัศน์สวนสุขภาพบางญย่แพรครับผมวันนี้ผมก็จะพามาวิ่งที่สวนสุขภาพบางญย่แพรนะครับวิ่งไปลกนบบอยบอยหลายคนถามว่าทำไมแอดบอยบอยถึงกลับมาวิ่งได้เยอะขึ้นก็เป็นงคงเป็นเพราะว่าแอดบอยมองว่าแอดบอยอยากรักตัวเอง จะได้ก่อนที่จะไปตอคนอื่นเราควรรับตัวเองก่อนแอดบอยก็เลยกลับมาออกกำลังกายให้มันเยอะขึ้นครับนี่แหละเป็นสาเหตุของการกลับมาวิ่งครับผมค่อนข้างลมดื่นข้างขวามีคอร์ดแบตด้วยมครับ ทางซ้ายเป็นสนามบอลครับจุดเริ่มต้นวิ่งครับสตาร์ทฟินิชวันนี้แอดบอยมาช้าแดดแรงมาก เสียงเป็นบายก็ต้องหอบหน่อยนะครับวิ่งไปถ่ายไปแล้วตอนนี้6.35ครับ6.35คือเพลสนะครับค่อยๆวิ่งขอไปเรื่อยๆครับ มีที่ให้เล่นคล <c oughs> ้ายๆยิมอาดอ่ครับผม <c oughs> เราก็จะไปวนรอบในหนึ่งรอบ <c oughs> นี่นะครับรอบในครับผม ต้นลีลาวดีตรงนี้จะเป็นสนามบาสมีกีฬาให้เล่นเยอะเลย าให้ดูหน้าแอดบอยกันบ้างบอยอย่าต้องตั้งใจฟังเสียงนะหอบมากการวิ่งก็เป็นกีฬาที่แอดบอยรักมากเลยเมื่อก่อนนะแต่บาดเจ็บไปก็เลยหายไปประมาณปีนึ่งได้แอดบอยกำลังกลับมาวิ่งใหม่ เมื่อก่อนนี้ลงมาทอนสี่สองกิโลปีละสองค่ะสองงานอแอดบอยกำลังกลับมาพยายามเริ่มใหม่ครับผมไปดูวิวต่อดีกว่า ธรรมชาติสวยงามเขียวขจี ดอกย่าในเมืองในป่าปูนสวยงามสวยงามเนี่ยทางขึ้นสะพานมุยพิพมีรถวิ่งผ่านตลอดเราจะอยู่เรียบข้างสะพานมุยพลนนะครับเสียงแบบเรืยอๆของแอดนี่แหละเหนื่อยน่อย,อยแต่อยากพูด ม,มีดอกยาสองข้างๆางวิ่งไปดูไปสวยงามดีแอดมินเลยพามาดูตามสวนต่างๆเพราะว่าบางทีนักวิ่งอะครับอยากหาสวนสาธารณะที่จะวิ่งใกล้ๆบ้านบางทีนึกไม่ออกว่าจะไปไหนเผื่อจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนาะก็ลองมาดูกันครับว่าชอบไหมถ้าชอบก็ลองดูได้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยแล้วกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยจ้ะ ับทัศนียภาพสองข้างทางไปก่อนเนาะเนี่มาแบบแอดนะมาเจ็ดโมงกว่าร้อนมากคนมาแต่เช้านีร้านเด็กเล่นด้วยอะไรด้วย เดี Ad no. Ad ๋ยววิ่งไปกับแอดเนาะแอดบอยขาวิ่งเดี๋ยวจะเรียกบอยไค่แมทได้ครับนมาเดินมาวิ่งหายใจอารมณีกขอบคุณครับ เราเล่นมีหลายมุมเลยนี่ก็เลยอยู่ใต้สะพานมูมิผลนะ อันนี้ห้องน้ำหมายเลขสามใหม่และสะอาดมาวิ่งก็มาเข้าได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเวลาระยะทาง1.4กิโลถ้าตามแอดมาก็จะได้ตามนี้ครับเอเคแอดบอยขอลาเท่านี้ก่อนสวัสดีครับโบนัสแสงเวลาเปิดปิดของสวนครับตั้งแต่ตีห้าปิดสามทุ่มมาดูระเบียบการใช้สวนกัน เราดูนะครับข้อห้ามต่างๆเห็นมามองเห็นสะพานทุคนอยู่ไกันนี่แหละครับคือส่วนสะพานใต้สะพานทุบคนครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนถึงช่วงสุดท้ายก็อย่าลืมกดซับ s ไคร b e กดไลค์และกดกระดิ่ง เพื่อให้มีการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆของช่องเราด้วยครับ